ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายครับพบกันอีกแล้วสำหรับ ช่อง GREAT Channel นะครับดำเนินรายการโดยผมคือเกาขยะขวัญล็อกๆนะครับ มันนี่อยู่กันที่ นี่ครับ โฮมโจนะครับ มา จักเฮ็ดหยังกันดอกครับมื้อนี้ครับ เป็นบ้านของพี่โจนะครับ บ้านพี่โจวงแม่นาคนะครับ ตอนนี้จัก อยู่หลายวงโพดนะครับพี่โจเนี่ย จักวงหยังเนี่ยครับเล่นไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับ นี่บ้านเพิ่นนี่ครับ อาจารย์ พระตะคือเก่าครับ มาเฮ็ดเวียกกันครับมื้อนี้ ครับ นี่เป็นบ้านพี่โจนะครับ สีมาประมาณนะรีวิวบ้านนะครับสีเพิ่นสิขายบ้านบ่ <laughs> คุณเจ้าของบ้านอยู่พุ่นครับ เบิ่ง นี่ครับเจ้าของบ้านนี่อันนี้เศรษฐีแล้วครับ โอ้ยย่านนี่ ลำลูกกาเนี่ยระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่คนนี้ ระดับหนึ่งของลำลูกกาเลยครับ นี่ คฤหาสน์ยังไงนี่ครับ มีเสาโทรศัพท์ส่งสัญญาณเป็นของตัวเองนะครับ นี่อยู่ในบ้านเลยครับนี่ นี่ครับใส่ผู้เดียวเลยครับบ่ได้ให้ไผใส่นะครับ นี่ คุยกับเอเลี่ยนต่างดาวดาวพุโตผมครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องปองไปครับ นี่ก็มองจอดรถนะครับ รถนี่ก็ มองจอดรถราคา60 ล้าน ขี่ไปมีไปเล่น ขี่ไปเล่นดนตรี นะครับ แต่มื้อนี้เอาไปล้างอยู่นะครับบ่ท่านเอาเข้ามาอยู่ นะครับ นี่ครับเป็นครัว มองนี่ครับ สมาชิกก็มาหลายนะครับ มาเฮ็ดหยังกันกินนะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผ้า นี่ครับ ข้างในนะครับ นี่ เดี๋ยวขอไปเบิ่งข้างในกันนะครับ พี่โจก็เพิ่นก็เป็นคน สร้างเพลงสร้างงานที่กันนะครับ พี่น้องปองปายครับ เฮ็ดเพลงมวนๆหลายเพลงนะครับ นี่ อ่ะ ไปทายไปซื้อเนาะบ่ต้องบอกกับเพิ่นหรอกนี่ครับเศรษฐีพันล้านนะครับ พี่น้องปองปาย อันนี้ก็ ขอตรงนะครับ มันก็โอ้ยอายุหลายโมเมนต์เป็นลุงแล้วครับ เป็นลุงแล้วครับ พี่น้องปองปาย ก็ต้องอาศัยแบบนี้นะครับเนาะแต่เหลือตนครับ พี่น้อง กินข้าวแรงนะครับนี่อ่ะ โอเค เดี๋ยวเขาไปเบิ่งในเฮือนกัน นะครับ เอาเป็นไหนครับคนทางไหนครับเนี่ย <laughs> คนทางไหนครับ
โกกาตา
โอกาตาเอ้าคือว่าอยู่แถวภาคอีสานมาแม่นบ่
บ่แม่นครับ
บ่แม่นบ่โอ้อาจารย์นบนะครับ ครับนี่ครับ
ยังอยู่อีสานพะละตะ
อีสานพระตะว่าซั่น นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็น homestudio ครับของพี่โจนะครับนะ นี่ครับ เวลามีเวียกมีหยังกันก็มาเฮ็ดกันมาร่วมกันอยู่ที่นะครับ นี่เครื่องไม้เครื่องมือ นี่ของเพิ่นนี่ครับนี่ก็ อัดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อัดอยู่ใต้ถุนเฮือนเนี่ยแหละครับนี่ใส่ไม้58นะครับอัดเสียงร้องเสียงหยัง ครับ ก็ โอเคเลยครับคนมีฝีมือเนาะ ครับคนมีฝีมือก็เฮ็ดหยังก็ม่วนนะครับ สำหรับบ้านพี่โจนะครับพี่โจวงแม่น้ำนะครับ เศรษฐี อันดับหนึ่งในย่านลำลูกกานะครับ ก็ขอจบคลิปซ้ำนี้นะครับเนาะเดี๋ยว มีหยังก็สิรีวิวกันให้เบิ่งนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ